และนี่คือ Hip-Hop Survivor ที่โหดที่สุดจากผู้แข่งขัน สองพัน กว่าคน ตอนนี้เหลือ หก คนสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดบนเวที และนี่คือรอบ SEMI-FINAL
จากหกให้เหลือสาม
เจอได้ที่บางปะกงกงกงเงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดูบอกแฟนมึงไว้ไม่อยู่
ถ้าแพ้ปุ๊บก็ sudden death เลยก็ไปเลย
ใครจะเข้ามาขวางกูขวางดูดิบินเข้ามาเข้ามาหามาหากูอีก
แสดงว่ามี สาม ทีมที่ผ่านเข้ารอบต่อไป และน้อยสุดก็คือ สอง ทีม
เก็บกวาดไม่เข็ดหลักพูดบ้างกูเตะปาก
ใครแพ้นะครับนั่งดูนะฮะ
คือยังไงก็ต้องมีทีมที่ไม่ได้เข้ารอบชิง
ใช่
พวกมึงอย่ามัวชะละขึ้นลำแล้วพบจะละ
เดือดแน่นอน
เดี๋ยวกูเต้นให้ดูให้มึงตามกูให้ทันลั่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 น
Show Me The Money Thailand ซีซั่นสองทุกวันอังคารสามทุ่มครึ่ง